ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทั้งหลายนะครับ มื้อนี้ก็ชอบชวนหานะครับ จะพามาเลาะทุ่งเลาะท่าคือเก่านั่นแหละครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศ รู้สึกว่าจะมีลมบ้างเล็กน้อยนะครับ คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ ผูกไว้ในทุ่งนาเลยนะครับ คนหาอยู่หากินคือผมนี่ก็ลงมาหาปลานะครับ ก็ใส่เบ็ดทิ่มไว้นะครับ หลายมื้อแล้วนะครับก็เที่ยวมายามเอานะครับ มื้อนี้ลงมาก็ รู้สึกจะเจอหนึ่งตัวนะครับ นิ่งนะครับไม่ขยับนะครับ สงสัยสิเมื่อยแล้วนะครับตัวนี้ ส่วนหลังถัดมารู้สึกว่าจะเข้าป่านะครับ ปลาดุก ตัวบักใหญ่ครับผม อ่า ปลาดุกก็มากินนะครับมื้อนี้ เหลือเชื่อนะครับ โอ้ อุ๊บ โอ้ ดุกบิกดุกบิกดุก มื้อนี้ก็มาเจอปลาตัวผู้อีกแล้วนะครับ ปลาดุกนะครับ ระวังอาวุธของเพิ่นนะครับ เป็นปลาตัวผู้นะครับเพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่ามันมีหนวดนะครับ ก็เลยฮ้องว่าปลาตัวผู้นะครับ ซึ่งตอนปลดก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเพิ่นมีอาวุธนะครับเพิ่นสูญเสียวนะครับ เดี๋ยวบัดนี้ย่างไปเบิ่ง หลังต่อไปนะครับเพราะว่าเสียแล้ว ปิดหลังมาแล้วเสียงโป๊ะนะครับ อืม อืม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  โอ้โห โอ้โห เพิ่งเสียเมื่อกี้นี้นะครับย่างปินลังมากินแล้วนะครับมื้อนี้มันแดดนะครับ ปลาดุกนี่ก็ยังอยู่ครับ ปิดลังใส่มันกัดเลยนะครับ โป๊ะเลยนะครับโอ้ยรุ่นจิ๋วอีกแล้วครับ สงสัยเพิ่นหิว <laughs> กินเลิกพร้อมบ่ครับเนี่ย เสียปลากระเดอะตัวบักใหญ่ก็ยังมากัดได้นะครับ สายพันธุ์นักล่า เหลือเชื่อนะครับ เมื่อตื้มเดียวนะครับเมื่อแจ้วนะครับ สายเบ็ดหายนะครับตัวนี้ โอ้ สายเบ็ดขึ้นต้นไม้นะครับ โอ้โห สายเบ็ดหายนะครับ เดี๋ยวแก้ใหม่ครับ บางช่วงก็มีลมแรงนะครับ เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งคันใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็เสียบปลามัดปลากระเดิดปลาซิวนะครับ ทิ่มไว้นะครับ เพราะว่าเป็นเหยื่อลอยนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเราก็เที่ยวมายามเอานะครับ ทางนี้รู้สึกว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับ เสียบมันสิลอยอยู่แบบนี้นะครับ ปลาเพิ่นสิลอย บนผิวน้ำนะครับ ให้เป็นที่สังเกตของปลาใหญ่นะครับ เพิ่นมาเห็นเพิ่นยังสิยากนะครับ เพิ่นยังสิมากินนะครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าแสงแดดจะเรืองรองนะครับ ท้องฟ้าเริ่มปลอดโปร่งนะครับ เพราะว่ามันหนาวมาหลายมื้อแล้วนะครับ มาเบิ่งปลาคันนี้นะครับ เบ็ดเราก็เสียบไว้นะครับ ปลากระเดิดนะครับ ตัวนี้ เพิ่นก็ยังลอยอยู่นะครับ น้ำใน หิมหนองหิมทุ่งนาก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ สังเกตจะเห็นว่ามีลูกอ๊อดลูกคางคกนะครับ ลูกกระตู้นะครับ เต็มเลยนะครับ ปลาบุกินนะครับแบบนี้ ทีนี้ก็ลงมาเลาะเบิ่งเลาะสายๆนะครับ เลาะที่สองนะครับ รู้สึกว่า สายเบ็ดจะมีการ เคลื่อนไหวนิดหน่อยนะครับ มันสิลอยไปลอยมานะครับ แต่บ่มีการดึงนะครับ น่าจะปลา เหยื่อหรือปลานะครับ เดี๋ยวดึงขึ้นมาเบิ่งนะครับ รู้สึกว่าจะเคลื่อนไหวนะครับ ปลาข้อน้อยนะครับ นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เพิ่นบ่มีแรงดึงนะครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ ตัวนี้เพิ่นน่าจะกินปลามัดที่ผมเสียบครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ เก็บนะครับ ไว้แจ่วนะครับ ตื้มหมู่มันมื้อเช้านี้นะครับ โอ้ คันนี้หลุด พันหญ้าหลุดเลยนะครับ คันนี้ น่าจะติด พันตั้งหลายรอบนะครับ หลุดซะเลย ที่นี่ก็มาเบิ่งรอบ บ่ายๆนะครับ แลงๆนะครับ รอบนี้ผมก็ถือคันเบ็ดมาตึกน้ำนะครับ สังเกตจะเห็นมุ้งนะครับ รู้สึกว่าจะมีการเคลื่อนไหวแล้วครับตัวนี้ บ่รู้ว่าหลุดหรือยังนะครับ เพราะว่ามันมีหญ้าหลายนะครับ จุดนี้ รู้สึกว่านิ่งนะครับ นิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดึงเบิ่งนะครับ โตเพิ่นบ่ใหญ่นะครับ กินแล้ว สงสัยปลาตัวอื่นมากัดนะครับ เข็ดจนลูนนะครับ อาจจะมีตัวช่อนใหญ่มากัดนะครับ ฝั่งนี้คือยังครับ มีแผลเลยครับ เหยื่อนะครับ เหยื่อปลาซิวนะครับ ปลามัดนะครับ รู้สึกว่าหลางนี่สิมานะครับ ถึกสองแล้วมื้อนี้นะครับ จากนั้นก็ลองเบ็ดคันไม้ไผ่นะครับ เสียบเหยื่อกุ้งนะครับ ที่ถือมุ้งที่ผมใส่ไว้นั่นแหละครับ เราก็เอามาไว้เสียบเบ็ดนะครับนี่ครับ
โอ้ย
ลงไปแล้วรู้สึกมีการกินแล้วครับ
หยัง
ดึงขึ้นมานะครับ
ปลาเสือว่ะ ปากกา ปล่อยลงปากกาครับ
ทำการปล่อยนะครับ บ่เอานะครับ เพราะว่ามันปลาตัวนี้มันอยากหายากนะครับ แถวบ้านผมนะครับ เลยปล่อยนะครับ สิตึกเบิ่งอีก บาทนึงนะครับ รู้สึกว่ายังบ่มีหยังมาตอดนะครับ ว่า โอ้ย
อืม <laughs>
หมามากวนนะครับ ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าสิตึกบ่ได้แล้วนะครับ เละแล้วนะครับ ค่ำมาก็รู้สึกว่าบรรยากาศจะเริ่มจะหนาวอีกนะครับ ท้องฟ้ามีเมฆลายๆมาอีกแล้วนะครับ ค่ำคืนนี้น่าจะหนาวนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ ครับผมขอบคุณครับ